ว่าอะไรนะ
ใจพี่เดือน
เออเดือน เดี๋ยวเอาเอามาคืนก่อนเลยกันเอามาคืน
ไม่เอาเอากลับเอากลับเข้ารถดิ
เฮ้ยสองตัวมาจากไหนเนี่ย
ไปล้างเท้าก่อน
ให้
ไปล้างขาก่อนเด้อเข้าห้องน้ำล้างขาก่อน
เอาถังน้ำแข็งให้เขาหน่อยจ้าส่งน้ำแข็ง
เป็นอะไรไหม
เนี่ย
สีแดงล้างก่อนเด้อสีแดงไม่ล้างแต่ก็แต่เนี้ยสะอาดเลย
ไม่ได้ยกมาทางถุงก่อนนะมาเดี๋ยวผมเองก็ได้
ต้นหอมปิดประตูด้วยยุง
เดี๋ยวพี่เก็บกระสอบไว้ให้กัน
ฮะ เดี๋ยวแกมาให้
ได้ค่ะ
ได้ยุงเยอะมาก
ตั้งกล้องเลย
เหรอ
อายุ ดัก
หนักเลย
เออจะยุ่งไร มันหิวเดือด มันหิวเดือดเนาะ
ทำไมพี่กะ
เออไว้ค่อยปรุงทีหลัง
เออแล้วแต่
เนี่ย
รอโอกาสนี้มานานแล้วเขาบอก
เหยียบอะไร
เออ
ไม่ได้นั่งไงเดินเหยียบไปเหยียบมาไม่ได้นั่งก่อน
หมาโลกผู้ชายอยู่ส่วนผู้ชายผู้หญิงอยู่ส่วนผู้หญิง
ชาวบ้าน
ฉันกระเทยอยู่ตรงไหนคะ
ชาวบ้านมาอยู่อะไรตรงนี้
ไอ้แกะทำไมยำกับซ้ำ ไม่ผ่าเหรอ
เอา
กดได้ไหมอ่ะพี่พิงค์
หุงข้าวดูฉันด้วยนะ
ไหนกดได้ไหมมานี่แม่กดให้
นี่ใครมาตั้งทำไมเนี่ยจะขโมยไปเลย
ตลาดสามสี่รอบนี้ซื้อนั่นมาเลยจะขโมยข้าวอีก
นี่ไหม
อะไรว่าจะยกหม้อไฟฟ้าจำนวน
ใครวะเมื่อกี้อ่ะ
เป็นผู้
อะไรมันยกหม้อไฟฟ้าจำนวนมา กุ้งดำใคร
เอาขึ้นบน
ว้าวตัวใหญ่มาก
ต้น
แล้วก็เปิดเพลงเต้นเลย
เอาให้หนึ่ง
ขอเน้นๆสองอันเลย
ให้หมดเลย กัด
ถูกอยู่บ้านเยอะๆทำไมเราต้องบอกเก็บของ
ก็บอก ก็บอกได้เยอะก็อยากได้เยอะใช่ไหมซื้อเอานะพี่นะ
รีบจุดเถอะ
อันนี้เขาเอาให้ฟรีเหรอ
สงสารปะ
ไปหั่นโดดเหลืองนะลูกเขาหั่นมาแล้วนี่
โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย
สัตว์จุดให้คนเดียวแล้วนะ เอามาทีมันอีก ยกขาสูงเลยนี่มันโดนปาก
อย่ายกอย่ายกส่งมาเลยตามจำนวนดิโทรเยอะดึงแล้ว เด็กหลังที่ของเราก็ถูกแล้ว
เจ๊เรารู้ยังว่า
ถ้าลงลงแล้วอะไรเห็น
เดี๋ยวก็รู้ โอ้ยขนมหมดแล้ว เห็น เห็นแล้วล่ะ
ผมขา
ยาขามันอยู่ที่กับ
หมดเลยเหรอ
อะทุกอิงแกงจำบืนวันหรอวะ
ขอตัวนึงก่อน
ไอ้นุ่นจะถีบโดนเขาแล้วข้างหลัง
พอไหม อันนี้มันลวกเองนะ
เอามือที่ดิเอามือ
เผื่ออยากกับมันเยอะ เยอะแล้ว
เห็น
เออแต่เจ๋ง
อยู่ๆก็เต้นเป็น งงมากกางเกงอยู่ในถุงนั้นอะเซ็งมากเลยอะ โดนด่ากูกูโดนไปหลายยก นะในถุงนั้นสายชาร์จเขาอยู่ ที่บ้าน งงมากเขาถือออกมาแล้วมันวางอยู่ใช่ไหม
ที่ถามว่าโรโก้เหรอ
อือถุงนั้นแหละทั้งถุงเลย เครื่องสำอางเครื่องอาบน้ำแล้วที่พวกยาสีฟันแปรงฟันได้หมดเลย สายชาร์จเขาด้วยประเด็น
ยิงเยอะเหรอ
ตัดแบบนี้ กางเกงขาสั้นไม่อยู่นะ ก็เก็บมาทีหลังเลยก็ใส่ถุงนั้นไว้
เสร็จแล้ว
เยอะมาก มันจิ้มเดือดก่อนนะมันจังดุ เดือดคนไหนแสบ เอาไปไว้ฝั่งนู้นหรือเปล่ายัง
ข้
ข้างหลังข้างหลังสิข้างหลัง
เลยผ่าเลย
นี่แบบนี้
ยังวนเหรอ
ไม่ส่งใครเอามาในดำดำ เอามาแต่ใส่ไป
เก้าสิบบาท
ข้าวแถวนี้มีเหลือแล้ว
คืออะไร
ไปงานนี้ เอาละการไปงานติ รอบที่แล้วมาไม่ได้ขนาดนี้ หาเย็น หาเย็นเป็นมาลูกหมูแซ่บ ฉันนั่งสัญญาในการไปนอนมาวันนี้
ค่ะ เดี๋ยวจะเอามีดมาให้
ของเยอะเกินลงไปหมดแล้ว ครับก็สิบสี่ร้อยรอบแล้วไปตลาดอีกรอบ
มีสองเท่มาก
ไปไทยกันดีกับเครื่องอะไรนะเครื่องแคมปิ้งเขา ซื้อมากี่ปีแล้วไม่รู้
เอาไปไว้ก่อนเพราะว่า มันลมมันมาอย่างเงี้ยให้มันไหลเลย เอาไว้ตรง นี่ตรงนี้
ตัด
เลยมันเยอะเกินอ่ะ
ในตู้ในตู้อะ
ฝากไว้อย่าให้คนเหยียบเนี่ยใต้ข้างล่าง
อ่านี่นี่
มันเยอะเกินอ่ะ
จะเอาไปลวกด้วยไหมหรือว่าจะยำตำหมดเลย
แล้วลูกมันก็เลย มันแบบว่า
มันก็ไม่ออก
เจาะลึก
ทุกคนแบบว่าชอบชอบแบบว่า
จะขับประเทศเห็นไหมเล่นไม่ได้ไง
มันจะ
อันนี้เราแล้วเหรอ ตอนนี้
อุ้ยอุ้ย สนใจ
เปิดช่วงนี้เดี๋ยวมันจะเปิดได้ ไม่มีใครไม่มีกัน
เอาที่สองด้วย
ก็สวย ทั้งสองสามอ่ะ อันนี้คืออะไรมันจะเป็นตัว ที่เขา
คือแบบ
ที่จับอยู่เขาทำไม
นอนนอนตรงไหนกับไก่ทุกวันนะบอกไอ้ทองแดงเลิกแปดร้อย
แต่
เคยนอนแบบนี้แล้วไปที่ ต่างจังหวัดอะไรโอ้โห แต่นอนแล้วมันคิดมาก ไม่ใช่มันแบบ ไม่รู้ว่ากลัวเปิดอะไรตรงหน้าต่างอะหน้าต่างมันไม่ยอมล็อกใช่ไหม คิดวีอ่ะคือแบบนอนเหงื่อแตกทั้งคืนเลย แล้วไก่มันตักแก๊กตักแก๊กตักแก๊กข้างล่างอ่ะ
เธอใส่ผิดนู่น
ไม่เจอตรงนู้น
เอามา
ล้างไม่ยัง
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
ลองมีเด้อมีคมได้
แต่ทะเลาะกันนะอย่าเสียกัน แล้วคนดูขับมาเสีย
ปลาหน่อย
ก็ยังไม่พอปกติ โอ้ยมันกัดไหน
ล้างเนี่ย
อยากไปอยู่ก็ไม่อยู่
แมงมันอยู่แห้ง
หลายโพด
กว่าจะพอกันหมด ก็น่าจะหมดไปบ่าย
มันต้องมีไอ้แบบควันๆ
เย้ได้นอนกันได้นอนกัน
โอ้
ฉันไม่ได้รูปกับเขาเลย
เจตูนลูกละยี่สิบนะ
ดาราเซเลบเขาได้รูปสวยฉันไม่ได้รูปของเขาเลย
ยี่สิบก็ได้
ไม่บ่หรอมั้ง
เราลงได้ทั้งปี
จริงๆเอาช้อนตักเอาดีกว่า ช้อนตัก ช้อนคุณเหรอปะ ช้อนไม่
ไม่
ไม่ลืมมันไม่มีบอกไม่มีเลยนะ
นี่เอาหัวกุ้งอยู่ปะนี่ไม่ต้องเอาหรอก มันเละอ่ะ
นั่นเลยแล้วก็ผมถึง เลย ขอเอาเจ๊ขอทำเยอะขอมาเลย แซ่บแล้ว นน พอเอากางเกงหายเนี่ยกว่านานจะบอกยังไม่ยอมถอดเลย
เอาจริงเหรอเนี่ย
นั่นไง
ขับเสื้อเลย
ร้อน
ร้อนอะไรกันหนาวขนาด
ร้อนทำไม ยังเอาถอด
แต่ดูทอดนะ
หลักหน้าตัวเองก็ยัง
นี่เดี๋ยวเอาไปแช่มาเลย เอาละ
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะพี่ๆนี่นะคะ
ไม่เลยที่แม่วันนั้นน่ะ
เออแม่ไม่ได้ใหญ่สั่ง
ทุกคนจะมีแม่น้ำด้วยนะคะ ข้างล่างเนาะ อันนี้ก็มืดแล้วนะคะ จะมีที่พักให้เช่าด้วยนะคะพี่ๆ อันนี้ซุ้มไม้ไผ่ นี่ค่ะพี่ๆ สวยมาก เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างนะจ๊ะ นี่จะเป็นร้านค้านะคะพี่ๆ ว้าว สวยมาก บรรยากาศคือดีนะคะ อันนี้ที่พักเรานะคะพี่ๆ ข้างบนเลยจะเป็นหลังใหญ่นะคะ มีชิงช้าด้วย ดูดิ โอ้โห เสียงน้ำตกนี่ก็แคมปิ้งข้างล่างนะคะ นี่บันไดขึ้นข้างบน บรรยากาศก็ดี
เอาเนี่ยผมซื้อราคาไหมนี่
นี่ไงคุณอาร์ต
โอ้ยูทูบเบอร์กู
สัมภาษณ์หน่อยสิ อยู่ที่ไหนนะคะ
ปันจันแคมปิ้งนะครับ อยู่
อ่า
ลาดลีป่ะเอาเพชรบุรี เพชรบุรี
เพชรบุรี อ่ะ
นี่เคยมาแล้วสามปีที่แล้ว
อืม
ตอนมาเทศกาลปีใหม่ตอนนั้น
โอเค
เนี่ยหลังเดิมเลยหลังเดิมเลยเนี่ย
นี่เมนู
ใหญ่ด้วย อันนี้ก็เมนูนะคะ ส้มตำ
แล้วก็นู่นฝั่งนู้น
โห ทุกคนน่ากินมาก เชฟ โอ้โห มีขาไก่ตีนไก่นะคะ
แถวบ้านไม่อร่อยไปกินในป่าอร่อยอยู่
นี่เลย มันก็เป็นตะแสบแห้งแท้ ว้าว บรรยากาศก็ดีมาก สดชื่นมากๆ อันนั้นโซนปั๊บ
น้ำต้องเทคุณเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
เออ
มาที่นี่ก็ไม่พ้นไข่เจียวเหมือนเดิมค่ะ ไหนล่ะไข่
สแกนดูอ่ะเบอร์เลย
ไข่เจียวนะคะ อ่ะจบคลิปค่ะจบคลิป
พี่เปิ้ลก็ไม่ได้มาใช่ไหม
ครึ่งหนึ่ง
ดี <laughs> แค่นี้เหรอ
ธรรมชาติบำบัด แล้วค่อยไปสู้งานต่อ
<laughs> โอเค ไปก่อนนะคะ
นี่
หม้อต้มอยู่ไหน
เย็น
แซ่บๆ อืม
ๆนานๆทีเนาะ
เออนั่นน่ะหม้อต้ม
ไม่มาทุกวันแล้วเนี่ยเคยมาสามปีที่แล้ว
เอามาต้ม
อืม
ตอนนั้นมาเทศกาลปีใหม่มานั่งกินชาบูนะ
อืม
แมงอะไรไม่รู้ขึ้นเต็มหลังเลยอะ
เออ
แสบมากเลยตอนนั้น
แมงกะพรุน
อืม
เรียกแมงอะไรไม่รู้เธอออกไปไกลฉันจะสัมภาษณ์อยู่
แต่ยุง เออ เยอะนิดนึง เนาะยุงก็เยอะนิดนึง
โอ้แมงเยอะมากตอนนั้น
เออ นะคะ โอเคไปก่อนนะคะพี่ๆ อ่ะ
เดี๋ยวมือมือไปมันจะ
บ๊ายบายน้อย